กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบอกขอบใจทุกท่าน บรรดาท่าน บรรดา FC บรรดาหมู่เพื่อน บรรดาเพื่อนๆทางยูทูบ และก็คือทาง FC แน่เนาะ ผู้ใจดีที่มาให้กำลังอกกำลังใจผู้ข้าได้ดีตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าก็บ่มีหยังตอบแทนบุญคุณ นอกจากคำขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ และมื้อนี้ผู้ข้าก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง ผู้ข้าก็สิถือว่าสิมาบอกพี่น้องเนาะ บอกพี่บอกน้อง คือว่ามื้อนี้ผู้ข้าก็สิเดินทางพี่น้องเอ้ย เดินทางไปไกลเนาะ เมือบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องเอ้ย พู้นที่สว่างนาโมงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไกลเนาะ จากสะหวันเมือพู้นก็ประมาณ 70-80 หลัก 100 หลักพู้นแหละพี่น้องเอ้ย 100 กิโลเมตรเนาะ หรือว่า 70-80 90 พู้นแหละเนาะ ที่เจ้าไกลสมควรเนาะ ก็สิเมือ จุดประสงค์ก็สิมายามพี่ยามน้องเนาะ หรือว่าเมือส่งสการก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย สิมาส่งสการแม่เฒ่านวลเนาะ แม่เฒ่านวลอยู่บ้านนาโมง บ้านโนนสูงหั้นพี่น้องเนาะ ก็เป็นพี่เป็นน้องเนาะ ก็เป็นแม่เฒ่าตานาย เป็นญาติวงศ์อะไรเนาะพี่น้องเนาะ เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติพู้นแหละเนาะ วงศาคณาญาติว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ คันสิว่าแล้วก็ได้เนาะ ก็เป็นน้องแม่เฒ่าหรือว่าสาวของแม่เนาะ แต่ว่าเพิ่นสิเสียชีวิตแล้วเนาะ ผู้ข้าก็จำเป็นสิต้องได้เมือ ถึงสิอยู่ไกลแสนไกลก็อย่าเนาะ ก็เมือฮอดจอดถึงเนาะ ยามเป็นยามตายก็ต้องได้ฮอดได้หากันพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่เมือก็สิบ่เป็นเนาะ พี่น้องกันนี่คันยามเป็นยามตายบ่ฮอดกันก็ถือว่าบ่แม่นพี่แม่นน้องเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นแล้วผู้ข้าก็ต้องขาดบ่ได้ ก็ต้องจำเป็นต้องเมือเนาะ อีกอันหนึ่งก็ครอบครัวน้องสาวก็บ่สบายแน่ ลูกหลานบ่สบายแน่ สิเมือยามแน่เนาะ ก็หลังจากไปส่งสการแล้วก็บางเทื่อก็สิมาหลิ้นนาโมงแน่ บางเทื่อก็สิไปหาขุดกบทางพุ้นก็บ่จักพี่น้อง บ้านดงหิน บ้านดงดอกไม้พี่น้องเอ้ย ไปขุดกบนำ <laughs> แถวบ้านดงดอกไม้พุ้นเนาะ นำอันน่ะช่องสาวบ้านดงดอกไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> บางเทื่อก็สิไปซั่นดอกหวา ก็บ่แน่เนาะ บางเทื่อมันค่ำก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเด้อ พี่น้องทางบ้านดงดอกไม้เด้อ บางเทื่อก็สิไปขุดกบนำ กบหลายแท้ๆแถวนั้นเนาะ โอ้ย แต่สะออนกบอยู่ว่า อยากไปหาขุดนำอยู่ว่า บางเทื่อก็สิแว่ไปพุ้นก็มีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจากนาโมงไปดงดอกไม้นี่ก็บ่ได้ไกลพี่น้อง ประมาณ 4-5 หลักพี่น้อง กบหลายแท้ๆในท่งนาหั่นน่ะ ขุดเอาขุดเอาพี่น้อง ฉะนั้นผู้ข้าแล้ว ป้า เห็นแล้วอยากไปพี่น้องเอ้ย ช่องสาวบ้านดงดอกไม้เนาะ ไปขุดแต่กบ กบหลาย ที่ผู้ข้ามักขุดกบเนาะ <laughs> เด้อ สาวบ้านดงหน่อไม้ บางเทื่อก็สิไปพู้นแหละ หาขุดกบ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ สะออนกบหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่เท่านี้ ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ผู้ข้าหลังจากนั้นกินข้าวกินน้ำแล้ว ผู้ข้าก็สิเดินทางนาโมงพู้นแหละเนาะ ไปส่งสการพู้นแหละเนาะ เนาะ หลังจากส่งสการแล้วก็คือเว้าแหละเนาะ ก็สิเข้าไปหาพี่หาน้องทางนาโมงใหญ่หั้นเนาะ ก็คือสาวกะมะสาวแพงเนาะ ยินข่าวว่าหลานบ่สบายแหน่ ก็ปานนั้นก็สิไปเยี่ยมยามแหน่เนาะพี่น้อง ก็มีแต่เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบใจเด้อทุกท่านที่เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังอกกำลังใจเนาะ ก็ถ้าติดตามรับชมพู้นแหละ ช่วงบรรยากาศอยู่นาโมงเนาะ บัดนี้เนาะ หลังจากเนาะพี่น้อง ผู้ข้าก็สิเดินทางประมาณใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงปลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าแล่นรถก็สิบ่ไว ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณชั่วโมงครึ่งก็สิฮอดบ้านเนาะ อย่างไวก็ได้เนาะ อย่างช้าก็ 2 ชั่วโมงเนาะ เอา ก็ถ้าติดตามเบิ่งชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศตอนสิไปส่งสการสิเป็นจั่งใด คนหลายคนน้อยส่ำใดก็ได้เนาะ บรรยากาศเงียบเหงาส่ำใดหรือว่าแนวใดก็ถ้าเบิ่งก็ชมนำกันพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้ผู้ข้าเองก็ขออวยชัยพรทุกท่านที่เบิ่งที่ชมนี้ จงอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ให้ร่ำๆรวยๆกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอขอบใจหลายๆพี่น้อง